ถ้าใครมีเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์นะครับเลขกลุ่มเลขนี้ครับจะส่งผลทำให้ชีวิตของคุณครับจะมีเกณฑ์ที่จะร่ำรวยครับจะเป็นใครนะครับเรามาดูกันเพราะว่ากลุ่มตัวเลขกลุ่มนี้นะครับบอกได้เลยว่ามีน้อยมากนะครับเราจะเน้นกันนะครับในทางโหราศาสตร์ดูจากคู่ดาวนี่แหละครับเป็นตัวบ่งบอกเลยว่าคุณจะมีโอกาสที่จะเป็นเศรษฐีคนต่อไปหรือเปล่า เรามาติดตามกันครับว่าใช่คุณหรือไม่และเคลียร์ชัดกันไปเลยครับ กลุ่มตัวเลขแรกนะครับที่อยู่ท้ายสุดนะครับสองตัวเลขนะครับเป็นเลขคู่นะครับส่งผลทำให้ เบอร์โทรศัพท์ของคุณปังมากนะครับได้แก่หนึ่งเก้านะครับเลขที่หนึ่งเก้าเนี่ยคือรวยแบบปาฏิหาริย์นะคุณจะมีโอกาสจะมีสิ่งดีๆเข้ามาแบบงงๆจะมีโชคเข้ามาแบบไม่คาดฝันแน่นอนครับกลุ่มตัวเลขต่อไปนะครับคือกลุ่มตัวเลขหนึ่งห้าเรียกว่า รวยจากการที่มีมิตรแท้คอยเกื้อกูลนะครับกลุ่มตัวเลขนี้ก็ส่งผลในเรื่องของโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน support นะครับและที่สำคัญคุณจะโชคดีมากๆเลยครับและต่อมาคือกลุ่มตัวเลขหกสี่หรือดาวพุธกับดาวศุกร์กลุ่มดาวคู่นี้ต้องบอกเลยว่าจะส่งผลทำให้คุณรวยด้วยน้ำใจนะครับรวยด้วยเสน่ห์เมตตามหานิยมคนรักคนเห็นและเอ็นดู ทำให้คุณชีวิตพุ่งแบบติดจรวดกันเลยครับ และกลุ่มตัวเลขสุดท้ายครับได้แก่กลุ่มตัวเลขคู่ดาวเลขห้าหกนะครับเป็นกลุ่มตัวเลขที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับส่งผลทำให้คุณจะมีโซ่มีทรัพย์ใหญ่ๆเข้ามานะครับเรียกว่ารวยแน่นอนครับและถ้าใครมีเลขที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้อยู่นะครับคอมเมนต์ใต้โพสต์มาบอกด้วยนะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ